สวัสดีครับ ผมหนุ่มจาก Thai Sky Vision นะครับ กลับมาอีกครั้งครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของ DJI วันนี้จะแนะนำตัว Zenmuse P วัน ครับ ที่ใช้ร่วมกับ Matrix สามร้อย อาร์ ที เค ตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ตัวกล้อง Full Frame เลยนะครับ พร้อมกับเลนส์ชุดของมัน เป็นครั้งแรกที่ DJI ทำ Full Frame ขึ้นมานะครับ ตัวนี้สามารถนำไปทำ Photogrammetry ได้สำหรับเพื่องานสำรวจที่ดินได้ถึงขนาด หนึ่งต่อห้าร้อย ความละเอียดสูง ไปใช้ในงานของการตรวจสอบการก่อสร้างได้ ทำโมเดลลิ่งได้ และสถานการณ์ฉุกเฉินก็สามารถตอบรับได้อย่างทันท่วงทีนะครับ เรามาดูกันครับว่าในรายละเอียดของการใช้งานของตัว Zenmuse P วัน นั้นมีอะไรบ้างครับ ไปดูกันครับ โลกของการทำงานถูกปฏิวัติอีกครั้ง เมื่อ DJI เปิดตัวโดรนระดับเรือธงรุ่นใหม่ The Matrix สามร้อย อาร์ ที เค พร้อมกับกล้องรุ่นใหม่ Zenmuse P วัน ซึ่งปลดล็อกศักยภาพมากมาย กล้อง P วัน มาพร้อมกับเซ็นเซอร์รับภาพขนาด Full Frame และ Fixed Focus Lens ที่สามารถถอดเปลี่ยนได้ถึง สาม ขนาด รวมถึงระบบกันสั่น สาม แกนประสิทธิภาพสูง ซึ่งออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับงาน Photogrammetry เป็นครั้งแรกที่ DJI ใช้เซ็นเซอร์รับภาพขนาด Full Frame โดยที่แต่ละพิกเซลมีขนาดเล็กระดับไมครอน ส่งผลถึงคุณภาพของภาพที่ได้ดีขึ้น อยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านพิกเซลในแต่ละภาพ กล้องยังสามารถถ่ายภาพความละเอียดสูง บนพื้นที่ขนาดใหญ่ได้จากการบินสั้นๆ เพียงแค่ สี่ เที่ยวบินในเวลา หนึ่งร้อยสี่สิบ นาที สามารถเก็บข้อมูลภาพถ่ายครอบคลุมพื้นที่ สิบ ตารางกิโลเมตร ในโหมดการถ่ายภาพ Auto Mosaic สอง มิติ ยิ่งไปกว่านั้น กล้อง P วัน ยัง sync เวลาระหว่างกล้อง ระบบกันสั่น ระบบควบคุมการบิน และระบบ อาร์ ที เค เพื่อให้ได้ข้อมูลที่มีความแม่นยำระดับเซนติเมตร และ mechanic shutter ที่ใช้ยังมีความเร็วถึง หนึ่งส่วนสองพัน วินาที เพื่อป้องกันภาพเบลอ ส่งผลให้ภาพที่ได้มีความคมชัดแม้ถ่ายจากเที่ยวบินความเร็วสูง ขณะที่ยังคงรักษาความแม่นยำในงานสำรวจที่ดินได้ตามอัตราส่วน หนึ่งต่อห้าร้อย ต้องขอบคุณระบบกันสั่นสามแกนที่ทำให้การถ่ายภาพมุมเฉียง เพื่อทำงานแบบจำลองสามมิติเป็นเรื่องง่ายดาย ในพื้นที่ที่มีความต่างของชั้นความสูง เส้นทางการบินที่บินตามลักษณะภูมิประเทศ นอกจากจะช่วยให้คุณบินได้อย่างปลอดภัยแล้ว ยังช่วยเพิ่มความแม่นยำของข้อมูลภาพถ่ายที่ได้ ด้วยการสำรวจด้านธรณีวิทยาแบบดั้งเดิม ต้องใช้คนทำการสำรวจบนพื้นที่ลาดเอียงที่มีความอันตราย ปัจจุบันด้วย Matrix สามร้อย อาร์ ที เค และกล้อง P วัน การถ่ายภาพสำหรับงาน Photogrammetry เป็นเรื่องง่ายอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน พื้นที่สูงชัน รวมถึงเทือกเขาสามารถถูกทำให้เป็นแบบจำลองที่มีความละเอียดระดับมิลลิเมตร ทำให้ง่ายต่อการวิเคราะห์ วัดค่า และประเมินการทำงานบนพื้นที่เสี่ยงภัยเหล่านี้ ข้อมูลเพื่อการสำรวจโดยเฉพาะข้อมูล สอง มิติและ สาม มิติ มีความสำคัญในทุกระยะของโครงการ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ การตรวจรับ และการตรวจสอบ ตลอดจนการบำรุงรักษา การรับมือในสภาวะการฉุกเฉิน การตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินอย่างทันท่วงทีเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยการใช้ ดี เจ ไอ Terra ระบบที่แสดงพื้นที่ปัจจุบัน ทำให้เจ้าหน้าที่เห็นภาพพื้นที่โดยรวมได้ ซึ่งมีส่วนช่วยในการตัดสินใจดำเนินการได้อย่างรวดเร็ว กล้อง Zenmuse P วัน และ Matrix สามร้อย อาร์ ที เค เป็นระบบที่สมบูรณ์แบบทั้งประสิทธิภาพและความแม่นยำ ความเฉลียวฉลาดและความปลอดภัย ซึ่งเป็นเสมือนการกำหนดมาตรฐานใหม่สำหรับเครื่องมือเพื่อการสำรวจทางอากาศ ครับก็ได้เห็นแล้วกันนะครับว่า Zenmuse P วัน มีประสิทธิภาพสูงขนาดไหน ยังไงก็ตามถ้าต้องการสอบถามเพิ่มเติม ต้องการดูสินค้า ต้องการดูสาธิตสินค้า สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับ เรายินดีนะครับสำหรับหน่วยงานราชการหรือเอกชนก็ตาม อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปล่าสุดของเราต่อไปนะครับ สวัสดีครับ